ได้มีโอกาสร่วมงานกันทั้งคู่ด้วยตกใจไหมคะตอนตอน
ใช่
ก็ใจหายนะครับ
อืม
รู้สึกว่าแบบ เคยร่วมงานกับน้องแล้วน้องเป็นคนเก่งครับ
ใช่
แล้วก็ กำลังจะขึ้นมาเป็นแบบ สีสันเป็นกำลังสำคัญของวงการบันเทิงอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามัน เอ๊ะคิดว่ามันเร็วเกินไปครับผมรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีที่แบบ
สูญเสีย
เยอะครับทั้ง
เยอะมาก
พ่อเอกสรพงษ์นะครับ หลาย
ๆอืมหลายๆคน
ตอนตอนที่ทำงานกับน้องเป็นยังไง
น่ารักนะ
ๆใช่ครับน้องเป็นคนที่แบบ ตั้งใจทำงานครับ รับผิดชอบกับงานแล้วก็เวลาที่เข้าซีนด้วยกันนะ เราจะรู้เลยว่าเขาเป็นตัวละครนะครับตาเขาสิ่งที่เขารู้สึกอะไรเงี้ยเรา เรารู้ได้ว่าเขาไม่ได้มาแค่มาท่องบท
อืม
ก็รู้สึกแบบ เสียใจแทนครอบครัวเขาแทน
อืมเสียใจกับครอบครัวด้วย
คุณพ่อคุณแม่เขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราลองนึกกลับกันนะเราก็เป็นดวงใจของพ่อของแม่เราใช่ไหมครับ อืมแล้วน้องก็อายุแค่นี้ แต่ว่ามันก็ ย้ำเตือนอย่างหนึ่งนะว่าแบบวงการของพวกเรามันก็มีกันอยู่เท่านี้ครับยิ่งต้องรักกันให้มากเนาะยิ่งต้องแบบ พี่ๆทั้งสื่อมวลชนตัวของดารานักแสดงนักร้องทุกๆคนอ่ะเรามี เรามีอาชีพที่ได้มีโอกาสทำให้แฟนๆมีความสุขครับ ยิ่งถ้าเรารักกันสามัคคีกันช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานที่มันดีมันก็คงคุ้มกับช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้ทำ
อืม
ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดแบบผัก
ะ เออ
โอเคนะพี่ๆนะ
เดี๋ยว